อยู่ประมาณตีสองตีนี่แหละ
อืม
อ่า
เดี๋ยวพีคเลยไหม มัน
ไม่เอาเอานี่ดีกว่า
เออไม้สกีอ้าวเบอร์สี่ใครอะโดดแล้ว โดด สกีก็โอ้โหปืนไม่ค่อยเยอะ ลงมาหาปืนก็ไม่แทบจะไม่มี กระสุนก็จะไม่มียิงจะบอดบอดเยอะยิ่งบอดเยอะยิ่งไม่มีกระสุนจะยิงมัน
ใช่ เราก็ยิงหัวไม่ค่อยจะเปอร์เพราะด้วยเลย
ต้องหา snipe อ่ะ ไม่ snipe ก็ เอ็ม สิบสี่ อ่ะแล้วก็ต้องใส่
ใช่
scope สี่
ได้เก็บเสียงได้ยุ่งเดอ
เฮ้ยไปเอาในบอทก็ได้พี่บอท เยอะบอทใช้เก็บเสียง
เออจริง เดี๋ยวนี้บอทเขาพัฒนาแล้ว
เก็บเสียงกับเปาสามแล้วก็ที่บอทเลย
เปิดจังครั้งแรกเปิดมาได้ เอ เค เนี่ยอยากได้จับสาม จับสามมาสาม จะได้ยิงตรงๆ โอ้ผมพร้อมรัก
ค้างละกระตุกละ
โอ้เป๋าสาม เป๋าสองอยู่ในบ้านนี้นะ
อืมเดี๋ยวไปเอา
เห็นไหมไม่ได้ปืนเลยในบ้านสามหลัง เอ็ม พี สี่สิบ เนี่ย
นี่มาเอา เอ เค กับผมดิ
ไปแล้วพี่ เอ เค
มาบอกไม่ได้ปืน
ผม เอ เค สองกระบอกเลย
ไม่เพิ่งจะได้เมื่อกี้เนี่ย
ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนลง
ก็บอกไม่มีมันมีแต่บอทต้องไปพีคกับนู่นน่ะ
แต่ถ้ามีคนอ่ะมันจะมาลงที่นี่กัน
เออ
ใช่ ถ้ามีคนตรงนี้ไม่ต้องห่วงหรอกเต็ม
ตบเต็ม
เราก็เก็บเก็บของแล้วก็ไปหามัน
ใช่ไง เนี่ยครบแล้ว กระสุนเก้าสิบไปแล้ว
จับสามใครเอา
ขาดสโคปสี่
ไม่มีแล้ว
ขาดมัดเส้น
โอ้ตกใจหมด
เออบ้านหลังนี้บอดฟาร์มไปหมดแล้วพี่ เหลือแต่ก่อสอง
<laughs> ไปไหนมอนขึ้นข้างบนเหรอ
อืม
ป่ะ
เป็นพีคเลยพี่
ป่ะเพื่อนเบอร์ซี่ป่ะ เพื่อนไปไหนวะ
เพื่อนไม่อยากเล่นด้วย
ใครมา
ผมยิงเรียกบอทพี่ หาเบอร์สี่เลือดลดวะ ยังไม่ได้สโคปสี่เลย เล็งหัวไม่ได้นะเนี่ย
ม่อนจะไปช่วยเพื่อนก่อนไหม
เอาตายไปหกตัวแล้ว
ไงโดนแล้ว สองที่พี่เอาฝั่งนู้นนะน้อยเอาฝั่งนี้
เอาเลยยิงตามสบายไม่ต้องเพื่อ
อยู่ไหนวะ
อยู่ใกล้ๆนะไม่นา
ล้ม
เอ๊ะไอตัวนี้มันคนหรือบอทวะเห็นมันยิงอยู่เนี่ย
โอ้ยิงกันนัวเลย ยิงกูอีกละอยู่ไหนวะ
เฮ้ยกระทะทุกรอบเป็นไปได้เหรอ
กระสุนหมดพี่
จะไปไหน ไปไหนยิงกูแล้วจะ
ยิงบอทแล้วก็เก็บของที่บอทสิครับ
ยิงแล้วจะหนีเหรอ แม่
แห้งบอทมีลูก บอทมีลูก เอ็ม เจ็ดเก้า ด้วย
อะไรวะยิงล้มตั้งหลายตัวทำไมไม่ได้คิวเนี่ย แม่งใครเอาไปหมดวะบอทแม่งลัดคิว ยิงล้มตั้งสี่ห้าตัว
อ้าวแล้วบอทกูคานไปไหนมาเนี่ย
จะตังไปไหน เอากระสุนมา เออ สามหกสี่โอ้โห
ได้ เอ็ม หนึ่งสี่ แล้ว
สุนจะหมดแล้วค่ะ
เฮ้ยใครวะวิ่งอยู่ใกล้ อะไร ไม่ต้องหรอก โอ้ มันก็กดกดหนีเราไปเฉยเลย
อยู่ดีเล่นๆแล้วก็ออกไปเฉย
ให้อภัยเออไม่บอกไม่กล่าวอยู่
ใคร
แทนที่จะบอกสักหน่อยว่าจะออก
ก็กดออกไปเลย
ใครเหรอ
น้อง
ไม่มีสโคปสี่นะ
scope ตรงนู้นเพียบเลย scope สอง scope สี่บอทตรงรั้วบ้านนู้น
เล่นจบเกมเข้าไปก็ได้ ตะขบสีนี่ก็มี หายิงบอทที่อื่นดีกว่ายิงล้มตั้งหลายตัวมันไปไหนหมด <laughs> อยากใครไปหมดวะ ยิงล้มทิ้งไว้ทิ้งไว้แม่ง ไม่ได้ทั้งตัว
บอทมันอาจจะยิงลาดเองก็ได้มั้ง เป็นไปได้ไหม
เออ
เอ๊ะทำไมไม่มีลูก ช็อตกันเลยนะ เอ็ม พี สี่ศูนย์ก็
เพื่อนขับรถมาแล้ว
พี่จะไปทำไมท็อปกัน
ไม่มี อ้าวมีรถมาอ้าวอ๋อเพื่อนเรา
เพื่อน
น้อยยังไม่มีเกาะเลยโอ้ยไปหาเกาะตรงไหน
โอ้ปอสองพี่ยังบอกอยู่ในบ้านนะเต็มอยู่
นี่นี่ scope สี่
มาสกี
scope อะไรเนี่ย scope สี่สองอัน
ได้แล้วมี
เฮ้ยอะไรแล้วพี่
อ้าวเหรอ คิวกันตามสบายนะเดี๋ยวผมรอ
หา ผมก็จะไปขึ้นไปนอนรอบนป้อมเล่นแล้ว
ให้มันยิงกันเองให้หมอกหมดนะ
วิ่งกินเห็ดจนเต็มหมดแล้วเนี่ย
เออกินเห็ดมั่งดีกว่าหาเห็ดกิน ไม่ได้กินเห็ดเลย
ก็จะทำเฟซอยู่เอาตัวผู้ชายมาวิ่งกินเห็ดเนี่ย
หมวกสามเยอะแยะ
เหลืออีกนิดเดียว
เฮ้ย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 มีรถจริงเว้ย
โอ้ย
เพื่อนโดนชนว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมอนข้างบนมอน
ช่วยเลยช่วยเลย
เดี๋ยวนะ
ผมลงมาอยู่ข้างล่างนี้แล้ว อ้าวนั่นน่ะตายเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายดิ
จะเหลือเลย
โอ้
ยิงเพื่อน
เพื่อนเป็นอะไรตาย
โดนรถชน
อ๋อเพื่อนเหรอเพราะว่าน้อยหนาเนี่ยโดนรถชน มันขึ้นชื่อมันขึ้นชื่อขึ้นชื่อน้อยเหมือนกันเนาะอันแรก
เฮ้ย เฮ้ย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 กี่ตัววะเฮ้ยสองตัววะม่อนเร็ว
ด้วย
คนอันนี้คน
อะไรพี่
หาย
อ้าวพี่อยู่ไหน โอ้
น้อยหน่าเร็วอีกตัวเดียว
น้อยนาอยู่ใกล้ช่วยหน่อย
ยิงอยู่
อยู่หลังต้นไม้
กี่ กี่ตัว
เร็วจะตายแล้วมอนเอาเร็วน้อยหน่ามาทัน
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้
ไหมมาทันไหมอีกอึกเดียว
ไม่ทันอ่ะ
โอ้ยสองร้อยเมตร
ไม่
ไม่ทัน
มันชนเพื่อนแล้วมันก็ไอ้นี่ไง อ่ะเก็บของไป
มันตายยัง
ขอโทษด้วย ตั้งใจวิ่งมาแล้วนะวิ่งมาแล้วนะมันตายแล้ว
เมื่อไรแก้แค้นให้แล้ว
เหรอ มีตัวเดียวเหรอ
ไหลไหลให้น้อยหน่าอันไหลให้มอน <laughs>
ไอ้หาบอดนี่มัน
มันไม่ใช่บอทไอ้นี่คนไอ้นี่ตีคน
มันวิ่งแล้วมันก็วิ่งยิงแล้วก็หนี
อันนี้ไม่ใช่บอท ยิงยิงยิงเจ็บเลยอ่ะ
มันขับ มันขับรถมาตะกี้ถ้ามันดวลกับผมตัวตัวมันก็ได้แม่งสึกมาสองตัวพร้อมกันสามตัวใช่ไหม
ดีนะที่น้อยวิ่งกลับคืนมายิงมันไม่งั้นมันก็เลยหลัง
เหรอ
สามตัว
น้อย
ไม่บอดผมไอตัวผมยิงอยู่เมื่อกี้เนี่ย
โอ้ม่อนไปอยู่
มันมันยิงผมเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วมันก็หนีวิ่งหนีไอหาเนี่ย
ถ้าอย่างนี้ก็เหลือแค่บอทแล้วแหละ หมดหนึ่งตีแล้วอะ กินเห็ดกินเห็ดกินเห็ด
นึกว่าพี่อยู่น้อยหนาสองคน ผมสาบอกว่าผมจะมานอนเล่นอยู่บนป้อม
นอนเล่นบนป้อมมัน
ไม่พากันคิวเอาซะ
ไม่ผมไปโบกเองแหละเห็นมันฆ่าเพื่อนเลยรีบไปหน่อย นั่นข้างล่าง
ไง
บอทเอายิงเลยไหนน่ะ ตะโคบโลดเลยเยี่ยม
เอ้า
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
น้อยหนา
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งซีกซ้ายอ่ะมีอีกตัวหนึ่ง
อะไร
มันไม่ได้มาตัวเดียว
โอ
เอาอยู่ไหนวะก้อนหินเหรอ
้
เอ๊ะเมื่อกี้เราเห็นมันยืน
อะไรเขาก็ยิงอยู่ไหม
ไอ ไอตัวนี้แหละมันยิงพี่อยู่พี่กำลังจะเล็งขึ้นหัวมันเมื่อกี้โอ้โห
มันอีก
เห็นมันมีอีกตัว
จะรู้
น้อยหนา
หนึ่งด้วยนะ
ไหมเนี่ย
เล่นทัดติดๆเลยตายเลย
ไปยิงมาก็ยิงสวนแค่นั้นแหละ
นี่ใช่เราต้องโหดนะน้อยน่ะนะใครจะไปรู้ไม่ได้ติดไปจองนี่
เออ
อันนั้นงานนั้นงานใครยิง
มาที่หลัง
ใครยิงใครยิง
ไม่แหละยิงน้อยหนา
ใครยิงน้อยหน่าหลบดิ ที่หลบกัน
เดี๋ยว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 
เข้าวง
ข้างหน้ามีรถระเบิด
ไอติมรถระเบิดอ่ะ
น่าจะเป็นตี้คนเนี่ยยิงอยู่เนี่ย
อืมครั้งนี้ตี
มีเก็บดรอปด้วยเนี่ย
นั่นนั่นคงตีคนแล้วล่ะ นั่นนั่นนั่นน้อยหน่าด้านหน้านั่นไงยิงเลย มันยิงใครอยู่ดูเลยนะ
เดี๋ยวอยู่ด้านหลังน้อยนา
ด้านหลังด้านหลังนั่นแหละ คนอันนี้คน เยี่ยม โอ้เอเคมันแรงว่ะ เก่งมากเลย ยังยังยังไม่
เอ้าหาไม่เจอ
อยู่หลังดอบอยู่แถวดอบ มันอยู่หลังต้นไม้นั่นแหละ มันแนบอยู่ อย่าอย่าอย่าวิ่งกัน
อันนี้ตี้คนตี้คนสามตัว
เดี๋ยวตรงนี้ก็มีอยู่
ตรงไหน
ตรงนี้ก็มีอยู่อีกคนหนึ่ง
ป่ามะพร้าวพี่มาดูผมมาดูผมแล้วบอกน้อยนา
อ่า เดี๋ยวน้อยหน่าปั๊มเลือดก่อนถอยมาปั๊มเลือดก่อน ปั๊มเลือดก่อนมีสองตัวตรงเนี้ย
สาม
เอออันอันนี้ที่เดียวกันเหรอที่เดียวกันที่เดียวกัน
คน
อันนี้ที่เดียวกัน
สามตัวว่ะ
ก็มันมีสามตัว
เออ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอเลือดสองร้อยอ่านี่นี่นี่ด้านด้านซ้ายมีอีกตัว
อันนี้ตี้คนอันนี้คน ไม่ใช่บอท
ยิงเลยยิงเลย น้อยหน่าสับตะโขบไม่เป็นเว้ย นั่นไงด้านซ้ายด้านซ้ายเออนั่นแหละกำลังวิ่ง โอเคน้อยหน่ามันดูดเข้าสโคปเองเลยเหรอ ยิง ยิง
ลงไปละ
ยิง อยู่หลังดอบมอนอยู่หลังดอบ อยู่หลัง airdrop มอนต้องวิ่งไปทางซ้ายอีก
มันลงไปละ
ไม่หนาวออกมายิงเลย
มันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
มันลงไปเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเสียเลือด
ไม่เป็นไรเห็ดเยอะ มันจะอ้อมมาพี่ม่อนมันจะอ้อม
มันวิ่งมาชุบเพื่อนเว้ย
มัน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 ไปทางซ้ายมันไปทางซ้าย
มันวิ่งมาชุบเพื่อนเมื่อกี้
มันระวังซีกซีกขวามีอีกตัวนะ มันอยู่หลัง airdrop อยู่หลัง airdrop อีกตัว
มันวิ่งลงไปแล้วตรงหลัง airdrop เนี่ย
มีชุดแดง
วิ่งขึ้นไปบ้านแล้ว
มีเนี่ยเนี่ยนี่ไงมอนอ๋ออันนั้นนายหน้าเหรอ อันนี้เล็งไม่เป็น
เหลือสองตัวเฮ้ย
มอนระวังเดี๋ยวหัวแตกมอนมอนเลือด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  มอนต้องปั๊มเลือดมอนเหลือเจ็ด ทัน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  ปั๊มอีกเลย
เฮ้ยทำไมยิงมันลบไปตั้งเยอะไม่ตายวะ พี่ม่อน
มอนช่วยช่วยด้วย น้อยหน่าอยู่ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
อยู่กอง airdrop เนี่ย
มอนมาช่วยน้อยหน่าด้วย มันอยู่นอกวงเดี๋ยวมันต้องวิ่งเข้ามาปล่อยมันไปเราอยู่หลัง airdrop นี่แหละ
ระวังนะพี่เข้ารีบเข้ากอง airdrop เลย
เร็วเร็วช่วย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 
เออ
มันกำลังลงมาซีกซีกซ้ายซีกซ้าย มันอ่ะเออนั่นแหละ ตะโคบอัดตรงใบต้นไม้เลย อ่าเอ้ยไหล จะร้อยอยู่แล้ว
ทีมมันเหลือสองตัวเราก็สองตัวว่ะ
นี่เก้าสิบแล้ว มัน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 หลบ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 มันโดนยิงมันโดนยิง ใน โอเคมันคาแล้วตัวบนเหลือตัวนี้มันปั๊มเลือดปั๊มเลือด
น้อยไม่มียาเลยอ่ะ
ไปกองศพตรงนู้นมีมั้ง มันไปรอที่วงแล้ว โอ้ทำไมไอ้เสื้อแดงนี่มันไม่ยอมตายสักทีวะ ต้นไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวปั๊มยาก่อนมันมีสองตัว
มารอที่โลง
ตัวเดียวดิ
ไอ้ตัวนี้ยิงไม่ค่อยเป็นไม่เป็นไร
เหลือตัวเดียวแล้ว
ไปไหนแล้ววะ
ไปไปไปอยู่ในวงแล้ว นั่นแหละ
ทำไมมันตายยากจัง พี่มอนล่อมานะ
น้อยหน้าน้อยหน่าวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปแล้วไปทางขวานะยิงยิง เยี่ยม
ไอ้ห่าตายยากตายเย็น
โอ้ตายยากที่เป็นเลยตัวแดงเนี่ย
เออ ยิงตั้งนานอ่ะ
โอ้น้อยหน่าได้แปดคิวเก่งมาก
เจอ เอส เค เอส เลย พี่